แม่ก็จะบอกวสุเสมอว่าเตรียมตัวไว้ให้พร้อม เมื่อไหร่ที่เรามีความฝันที่จะทำอะไร เราก็จะไปทำได้ การรับฟังลูกเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เพราะว่าเราจะได้ยินทุกอย่าง แม่เป็นครูนะมันติดนิสัยอ่ะ ก็จะดูพัฒนาการ มันไม่ใช่แค่ถ่ายรูปด้วย มันคือการรับผิดชอบของของตัวเอง ความอดทนที่จะเข้าไปในป่า เพราะถ้าเขาไม่พัฒนาเขาจะทำสิ่งนี้ไม่ได้ จากภาพที่เขาถ่ายเบลอ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าตัวเองชอบอะไรอย่างเงี้ย แม่ก็เห็นพัฒนาการเขาว่าภาพเขาก็ชัดขึ้น ความฝันของเขาก็ชัดขึ้น จุดมุ่งหมายความสนใจก็ชัดขึ้น passion ก็ชัดขึ้น คือชัดขึ้นไปพร้อมๆกับภาพของเขา แม่จะบอกเขาเสมอว่าภาพอาจจะชัดหรือไม่ชัดแม่ไม่ว่า ขอให้วสุได้เห็นกับตา และได้เห็นพฤติกรรมนกที่วสุอยากจะเห็น ได้เจอมัน คือเขารักสังคมของเขา แล้วก็รักธรรมชาติ รักการชื่นชมธรรมชาติการถ่ายรูปสัตว์ด้วยตัวของเขาเอง เขาก็เลยอยากจะลุกขึ้นมาปกป้องเพื่อให้ทุกคนแบบว่าได้เห็นสิ่งที่เขารัก แล้วก็ได้รักไปด้วยกัน แล้วก็ช่วยเขาให้แบบมันอยู่ต่อไปไม่ให้มันสูญพันธุ์ความรักเนี้ยมันเป็น step ที่แบบคือ beyond step แรกไปแล้ว สำหรับแม่การสนับสนุนของแม่คือการเตรียมตัวให้วสุออกไปได้อย่างปลอดภัย แล้วเราอยากให้ลูกเรากล้าแต่เราอะกลัว มันจะไม่ได้ เราก็ต้องกล้า แล้วลูกเราก็จะกล้าลุกขึ้น ไปต่อ เพราะว่าลูกชอบ ต้องเดินไปกับลูก เราทำถูกแล้ว เพราะว่าอะไรที่ลูกรักเราก็ต้องรักด้วย